ฉันจะไปให้ถึง จะมืดไปหรือเปล่า อ๋อได้บอลแล้วนะ อย่าลืมเราไม่รู้เส้นทาง เอ้ยเริ่มเจอร้านกาแฟสดแล้วว่ะแต่ร้านไม่เปิด สงสัยง่วงนอน
กูก็ง่วง
ช่างมืดจริงๆ โอ้นี่เหรอที่พักของใครวะ รายเดือน ก็
มึงคุยกับใคร
คุยคนเดียว กูกำลังหารีสอร์ทของเราอยู่ รีสอร์ทเราอยู่แถวนี้บ้างมอส
นี่ไงโออุ่น ไหน นี่ไง เนี่ย เออ
โอ้ไม่เป็นไรขากลับ
โอ้ไอสัตว์เลย เออเราบ่าย 2อยู่แล้ว เนี่ย
เรียบร้อยถึงแล้ว เสียบอสเสียบอสครับเสียบอส เสียบอส
เที่ยวอีก16 กิโลอ่ะ ขึ้นอีกอ่ะขึ้นไปอีกเนี่ยขึ้นไปอีก
ออกขวาไปนี่ไง
เออขึ้นไปอีก
ออกขวาลงไปนี้ขึ้นหรือลงก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูต่อ
แต่ว่าเราต้องไปตรงนู้น
อืม
มันก็มีให้ยก เนี่ย
เฮ้ยขึ้นเหมือนกันว่ะ
ไหนวะ ขึ้นไปอีกเหรอ
ไปหมดเลยเออโอ้ถูกเลยไปกลางหางลงเสร็จปุ๊บ แล้วไปนี่ต่อผาซ่อนแก้วแล้วก็กลับมา
กลับมานอน
นอน
ยังไงนะ
เนี่ยก็ไปกลางหางลมต่อไง
ทางขวา
ใช่ทางขวาแล้วก็ไปผาแล้วไอ้ผาซ่อนแก้วจะสูงกว่ากลางหางลมอีก
ก็ไปทางขวาอีกเหรอ
เออแล้วก็ย้อนลงมานอน
เดินกลับมาคืนเดินกลับมานอนนี่
ใช่
ถ้าเรา search ไปไอ้นั่นอยู่แล้วมันจะให้ขึ้นอ้อมอีกฝั่งนึงมาวะ
เออกูไม่รู้เว้ย
เหมือนว่าเราลัด
มันน่ามัน
มาทางนี้ก่อนอ่ะ
น่ามีหลายทางอ่ะ
มันจะมีแค่สองทางแหละทางนู้นก็ฝั่งนี้
ไม่ลองคุยกับหลวงพ่อหน่อยไหม
ไปดิมึงจะไปคุยก็ไปคุยกูดูสิ
ไม่ก็เดี๋ยววันนี้ก่อนพักรถก่อนไงรถเราเหนื่อย ช่างเหนื่อยเหลือเกิน
นั่งเฉยบ่นเยอะจริงๆ
ถึงวัดเรียบร้อย ยังไงห้องน้ำอยู่ข้างล่าง ดูสภาพเครื่องรถ น่าสงสารจังเลย เรียกมอส รอด้วย มอส ใส่แมสดีๆ อุ้ย ตู้บริจาค เราถึงที่นี่ตอนตี 5สุดยอด อากาศช่างเหนื่อย บรรยากาศ ไม่มีใครเลย มีแต่พระ
ถ่ายได้เปื่อย
ถ่ายไปเรื่อยแหละพวกมึงทำอะไรกูจะถ่ายพวกมึงให้หมด แม้แต่ผมเข้าห้องน้ำกูก็จะถ่าย ปิดประตูใส่กู พวกเลย ไปดิไปดูเลยก็ได้
ตรงไหนไม่รู้เลย
นั่นไง จุดชมวิวนั่นน่ะ
ตรงนั้น
ทางออกไหนวะ เดี๋ยวได้ เอาเยอะข้าว
ครับผมครับ
ครับ
ฟรีเหรอ
อะไรนะ
ฟรีเหรอ ให้ดูตรงไหนอะให้ดูตรงไหนก่อน
ข้าง มืดมาก
ก็มันมืดไง
นี่แหละ เขาคงคิดว่าไอ้พวกนี้มาไวจัง ใช่ไหม
เฮ้ย เมื่อกี้ป้าบอกว่าเอ้ายังไม่มีใครมาอีกเหรอ เนี่ยแสดงว่ามันต้องมีเริ่มแล้ว มึงหาแบบสำรองเจอยังอะ
นะ
แบบสำรองอะ
ยังไม่ได้หา แต่เปิดมาไม่เจอแล้วต้องลื้ออย่างเดียว
อืมแบตกูไม่เหลือ50แล้วนะ
มีแค่50กู20เอง เอ้ยเปิดไฟฉายหน่อยมันทั้งมืดจริงๆ
เดี๋ยวจะกินกาลโกะกันก่อนดิ
โอ้โห อะไรนะก้าวโกะ
อืม
ไฟฉายจากจรวดสลับ นี่เหรออ๋อจุดชมวิวอยู่นี่นี่เอง
คุยกับใครนี่
คุยกับพวกมึงนี่แหละ
อ๋อมีจุดเดียวนี่หว่า
เดี๋ยวส่องไปข้างล่างดิเห็นไหม รอบหน้าต้องเอาไฟฉายมาแล้ว
อืม
ไฟฉายแรงสูงอ่ะ18หัว
ไหนบอยโทรศัพท์มาเลยถ่ายเสร็จยัง
เฮ้ยทำไมไม่เห็นดาววะ
เอามานี่สิล่ะ
ใคร
โทรศัพท์มา
เฮ้ยคนถ่ายอยู่อ่ะนี่มารยาทเลยอ่ะ
ชิล ไม่คิดอะไรเยอะวัน
พระเหรอ
เออ
พระเลยบอย
จิตเป็นหาอยู่เงี้ย
เกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
ดีนะ ไม่คิดอะไรเยอะ แต่ก็มัน
ขอพระกบเพิ่มได้ป่ะ
แบบได้เลยนะ มันหลุดจากเรียกว่าหลุดจากโลกเลยอยู่เงี้ย สบายสบายอะไร
ไม่หลุดหรอกมันก็มีพอพอครับ
ทำไมอ่ะ เขาก็นั่งคุยกับเขา คุยเรื่องหมา อากาศหนาว หนาวมากนะมือเย็นเลยเย็นเลย
กูเริ่มร้อนแล้วเนี่ย แต่ว่ามีหมอก
เฮ้ยดูดิดูดิดูดิ
เนี่ย
ไม่ถึงเวลาตื่นก่อน
แต่พรุ่งนี้ไม่รู้
พรุ่งนี้จะตื่น
เฮ้ยตีห้าตีห้าต้อง
มันกาปลุกกูตื่นอยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอก
ตีห้าตีห้าครึ่งนี่ต้องเริ่มแล้วนะ
ตื่นมาดูแล้วก็นอน ได้นะ
ใช่
ก็ได้แล้ว10 โมงค่อยออก
นอนต่อ
ตื่นมาดูใช่ไหมแล้วตื่นข้าวเช้าตอนกี่โมงวะข้าวเช้า
นอนต่อได้
7 โมง
อะ ฮะ
7 โมงเข้าเช้าอ่ะ
แล้วก็นอน
อืม
ออกกี่โมงนะ
ก็9 โมงก็เริ่มอาบน้ำอาบน้ำไม่ได้
เที่ยงที่เราออกอ่ะ ออกเที่ยงเลย
ก็นอนจนกว่าจะเที่ยงนั่นแหละ
ก็11:30อ่ะ
มันจะได้ save ตัวเอง
11 โมง 11 โมงอ่ะตื่น
ฉันถามว่า check out กี่โมงน่าคือ
เที่ยง
น่าเที่ยง
เที่ยงเที่ยงเที่ยง
เอาหาลูกก่อน
เฮ้ยหมอกมาหมอกมา เอาวะ ไม่เสียเที่ยว
ใกล้แล้วใกล้แล้วเริ่มมาแล้ว
มีเราถามคนจริงเหรอ
ก็ดี
ก็ดีมันจะได้ถ่ายรูปได้มันเพลิน
มันเกินนี่ไปแล้วไงเกินวันเที่ยวไป
หมดเขาหมดเงิน
ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยมีใครมาอยู่แล้วก็ได้
ไม่ใช่ เขาหมดเงินกับปีใหม่ไปเยอะแล้ว
อาจจะไม่ค่อยมีใครมาอยู่แล้วก็ได้
ไม่เหตุดูที่พักเลยที่พักรถจอดเต็มเลย
ไม่อาจจะไม่ได้มาตรงนี้ไงก็ไปตรงอื่นไง
แต่ว่าตรงที่เราพักอะน่าจะดี วิวอย่างเงี้ยวิวแบบ
อืม
ว่าออกมาเห็นเลยอะ
แดกเยอะก็เรียกว่าของ
แต่ตรงนี้น่าสูงกว่า ที่พักเรา
สูงกว่า นิดหน่อย
ไม่หน่อยนะ
เราอยู่ทางโค้งนู่นอ่ะ
กลับไปย้อนกลับไป
พอเราลงมานิดเดียวเจอเลย
อันนี้
อบอุ่น
กินไปกี่ชิ้นอะ
ฮะที่เป็นอันสองอันแล้ว
เอามาเอาละ
ไม่รู้กูก็หยิบกินไปเรื่อย
สองนี่คนละสองไง
โอ้สองเป๊ะเลย
อืม
แต่เอาเพิ่มก็ได้ขอเพิ่ม
กูมาหก
ก็ได้ ได้ปะล่ะเอาปะล่ะ
อืม
ขอเพิ่มได้ไหม
ได้
ไม่รู้เลยกูไม่ไปอ่ะ
ขออีกสัก3 ชิ้นดิ
หยิบได้เต็มถุงอ่ะ
น้ำหมดยังอ่ะ
อืม
กินหมดแล้วกาแฟ
ได้เลยไม่ว่าเลย
ไปเป็นเพื่อนกูหน่อยไม่เหงา
เออบอย
กูไม่กินแล้ว
เออ
กูกินแค่นี้แหละ
แล้วมึงถามทำไมอ่ะ
เออ
แม่กูถามไม่เฉยว่ากินคนละกี่ชิ้น
กูถามมึงก็จะแดกต่อ
ฉันผิดอะไร ชัดปะชัดปะ
ก็ชัดดิ
ชัดดิแน่นอน ของ iPhone นะใช่ปะล่ะโฟนใครโฟนใคร
มึงกูนี่ไง
นี่ iPhone ร้อน แต่กูยืมใช้
ใช้เป็นเจ้าของเลยสัตว์
โอ้ย
อิ่มแล้วเนี่ย
ยังหิวอยู่
นี่เราไปหาข้าวกิน
ก็ไปหาข้าวแบบ
มันไม่อิ่มได้ไงอ่ะ นั่งมาแดกไปอ่ะ
มึงก็พูดเกินไป
กินแม่งตลอดทางเลยกินแก้ง่วงกินแก้ง่วง
แดกตลอด
โอ้จริงหลับเป็นตายเลย
ฮะ
หลับกันเป็นตายเลย บรรยากาศ
คุยกับใครเนี่ย
ยืนขัดกูจังเลยสัส มือแต่ตั้งแต่กูเริ่มถ่ายแล้วนะเนี่ย กูว่าคนเขาไปภูทับเบิกกันหมดเชื่อดิ
ใช่
ทับเบิกมันสวยกว่าไง
เขา
มันดังกว่าแล้วมึงไป
แล้วมันกางเต็นท์กินหมูกระทะใช่ไหม
อืม อืม
เห็นไอ้นี่หมอกอีก แล้วอยู่ที่สูงอีก
อืม
แล้วแบบว่า ตอนขึ้นไปเนี่ยช่วงที่เรามาน่าจะมืดแล้วรถจะน่าจะน้อยเขาน่าจะขึ้นกันแบบ
อืม
จะลำบากเหมือนเราเนี่ยแหละ ไม่มีไฟ มีไฟหรือเปล่าวะ
ไม่มี ไฟหน้ารถนี่ไง
มี
เหี้ยขนาดของเรายังเหนื่อยเลย ภูทับเบิกน่าจะ
ไม่
มันรถเราเหนื่อยเลยเอง
รถเราไม่ไหวเอง
เราเองก็เหนื่อยด้วยแหละ
มันรถมึงมีเกียร์ใช่ไหม
ใช่
นี่
ภูเขาอ่ะ
ไม่กลัว มีขึ้นได้
ขึ้นเร็วกว่ากูเยอะด้วย
ดีขึ้นเร็วกว่า แต่ว่าไม่เคยขึ้น แต่ว่าถ้าให้ขึ้นกล้าขึ้นไหมกล้านะแต่แบบมันก็ต้องแบบ
มึงจะมาเลียแบบกูไม่ได้หรอกเมื่อกี้กูก็เหยียบเกือบมิดนะเมื่อกี้ที่กูเหยียบมา
เราก็ต้องแบบว่า ครั้งแรกมันก็ต้อง
เหรอ
แต่ได้แค่ 20อ่ะ
กลัวๆหน่อย
จริงเหรอ
ช้า
รถเก่าแล้วเอาอะไรกับมันมา ถึงได้ก็บุญเล็ก
เฮ้ยจะเหม็นไหม้เลยนะกูบอกให้
ฮะ
เหม็นเลยรถอ่ะ
เดี๋ยว
ขับมาหลายครั้งไม่เหม็นนะพอมาจอดอย่างเงี้ยเหม็นเลย
อ๋อเรื่องปกติ
ก็ที่จะให้พักไงแต่อย่างเงี้ยเรากลัวมัน
เรื่องปกติ
ตัวมันนอกนะ
เพราะว่าเราไม่ได้มาแค่ตรงเราได้มาแค่จุดนี้จุดเดียวไงเราไปกี่จุด
เดี๋ยวลองถามพระที่ขึ้นไปมันขึ้นสูงไหม
จุด
น่าจะรู้นะ
แต่พระก็บอกไม่เคยไปเหมือนกัน
อ่ะเหี้ยเลยจบเลย
ไปกังหัน
เขาจะเดินยังไงอ่ะ
กังหัน
ไม่ก็อาจจะรู้ไง
เราอะไปกังหันต่อ
ต้องถามป้า เขาไม่ใช่เขาแบบน่าจะซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราซื้อของน่าจะรู้
ไอ้ไกลไหมพอรู้แต่อยากรู้ว่ามันชันไหม
เฮ้ยมัน มาแล้วมาแล้วหมอกมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อืม
มาแล้วมา
เมื่อกี้ถ่ายติดละเลิกถ่ายอ่ะ
ไปก็ไปดูดิยกไปดิยกไปดิ
ไม่ยก
ยกไปดู
ไม่ยก
เกียรติที่ ดูหมอก
อ๋อนี่ แต่มันจะไม่สวยหรอ
ตากล้อง ติดตัว อุ้ย
เฮ้ยมันก็พอได้นะ มันมีอยู่สวยนี่มันก็หักมานิดหน่อยนะ ต้องอยู่
วิวแม่งสวยมากเลย
คุยกับใครอีกแล้วเนี่ย
คุยกับพวกมึงเนี่ยแหละ มึงเปลี่ยนท่าหน่อยไหมไอ้ที่มึงยืนเป็นทหารตลอดเลยวะ
มาอยู่ที่เดิม
กูกล้อง
กูกลัวร่วงเหมือนกันเนี่ย
แค่นั้นแหละอย่าขยับไปไหนนะเดี๋ยวร่วง
เออไอ้เหี้ย เออนี่พอได้หน่อย
ต้นคริสต์มาสนะหมอกมันเริ่มเข้ามาใกล้เราแล้วนะ หมอกอะ <laughs> เริ่มใกล้เรา
เดี๋ยวจะรอต่อดีวะ เดี๋ยวจะรอดูต่อ
แล้วเราถ้าเราไปที่อื่นเราจะมีหมอกนี่ไหม
มีที่กลางหลังนะมี
นี่เลย
กลางหลังมันสูงกว่านะ
แต่ตรงนี้ก็ได้มั้ง
เออว่ะ
นี่ไง จุดชมวิว เปลี่ยนนั่ง แล้วก็จุดตรงนี้แล้วก็มี
นี่ไปต้นไม้ไปต้นไม้ดิต้นไม้ดิ
ที่หน้ากูไม่ตัดผมตรงนี้ไม่ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะในรูปมันไม่ได้อ่ะดิ
เออทหารอ่ะ เออว่ะรอนได้ว่ะ
เมื่อไหร่จะล้วงได้อะ เอาเร็วๆดิ
เดี๋ยวหมอกแม่งเข้าตา
เอาไว้ลงใหม่ดิ
ไม่ติดตลกนะเอาจริงจังนะ
โคตรสวยเลยว่ะ รอไปนั่งไอ้มอสไปนั่งใกล้ๆมันดิ
โอ้โห
ช่วยดวงเด็ก
นั่งนี่ โอ้ยเพื่อนกูยิ่งเจ็บกว่า
เอายังเอายังพร้อมยัง แน่ใจนะขาเงี้ย ขาเหยียบตรงนี้ดิ ข้างบนน่ะ ครับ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 
ไอ้ถอดเสื้อกูว่าใช้ไม่ได้ ต้องใส่เสื้อกันหนาวดีแล้ว
แต่ที่กูถ่ายอ่ะใช้ได้
มันพุงมีพุงแม่งน่าเกลียดมาก
อย่าไปแฟนมึงดู บอลเดินไม่รอใครเลยสงสัยเจ็บดาก
เอาทั้งโขอีกทีป่ะ
มาแล้ว
หยิบทานได้นะจ๊ะใส่ถุงไปทานในรถได้
<sighs> บรรยากาศที่วัด วัดอะไรจำไม่ได้แล้วลืม ที่วัดอะไรวะ ที่วัดอะไร
กองเนียมอะไรทุกอย่าง
ลืมชื่อวัด
ที่ไปสิวะ เดี๋ยวไม่ทันถ่ายหมด
ไม่ต้องหาแล้วเนาะ
เฮ้ย สับเฟิร์สอยู่ไหนสับไอ้เครื่องนึงอะ
โอ้ยกูอยู่ไหนอะ
เอ้า
มึงอะวางไปเรื่อยเปื่อย
นี่เจอแล้วเจอแล้ว เอ้ยมอส search ดิ
เออเอากูก็ได้
ไอ้เครื่องแบตเท่าไหร่เครื่องนั้นในรอน
รหัสอะไรวะ
011137
1 3 ตัว นี่บอกรหัสออกกล้องแม่งเลย
มันจะไปให้ใครดูล่ะ
วัดกองเนียม ต่อไปคือการ อะไรนะการ อะไรวะ
กังหันลม
การหันลม
กังหันลม
การงอนไอ้เหี้ยลิ้นกูแข็งหมดเลย
กังพ่อไง นี่เอาไปถ่ายกังหันลมอันนี้เปล่า
ไม่ใช่
อีก16 กิโลอ่ะ
มันแจ่มนี้เปล่า แล้วถ่ายรูปก่อนเปล่า
ฮะ
เนี่ย
เออ
ได้วิวนะ
เอา
โอ้ยดูเสียค่านุ่งค่านี่เหรอวะไม่เอาไปนู่นเลยดีกว่าเสียเวลา
เนี่ยทุ่ง มากะเล็ด
เอาดิ
นี่ต้องเก็บเอง
นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหน ไอ้นี่ไงเต็นท์ใช่ปะ
เฮ้ยน่าสนใจนะ
แต่มันอยู่ตรงเนี้ยไม่น่าสนมันไม่น่าสนใจตรงเนี้ย มันต้องแบบอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
เอา ได้
โอ้โหแม่งเอ้ยใหญ่จริง
ขับต่อไปบนถนนหมาย
เออ เว้ย เบาๆที่รอน จีบอะไรให้ละจีบหมดละ โอ้ โอ้ ว่า ตามทางไปตามทางไป นู่นไงกันหันลมอยู่นู่นเห็นยัง
เหี้ย
ไปต่ออีก 0.5 กิโลเมตร
ว่าทางนู้นน่าจะขึ้นได้
ตัวแรงตัวแรง อันนี้เป็นทางเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไปเลยเหยียบไปเลยไปมาเลย ตามไปเลยตามไปเลย
เราจะมาแต่ทางไม่ค่อยมีใครมาเลย
เออเราเนี่ยนะ ต้องไปทางที่แม่งไม่มีใครไปไหนอะ ต้องเบรกต้องฉีก
ฉากตลอดเลย มึงว่าจะมีหมอกไหม
ไม่มีหรอก
200 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 2305
ใช่นะ
โอ้ย เฮ้ยร้อนเบาๆ
จากกูอาจจะ
ดูทาง
ทางแค่
เป็นเบียร์นะเว้ย
มันโคตรแรงเลยป่ะ
ขึ้นพิวอ่ะ
เจ้าเอ้ยมันเจ้าถิ่น
ขับจนชินแล้ว มันมาเนี่ยมันมาเนี่ย แต่ว่าดอกไม้เยอะนะ The King Kong
ที่จอดรถไฟ
ไอ้กังหันน่ะวิวมันอยู่ตรงไหน
นี่ไงเนี่ยอย่างเงี้ย
หรือว่าต้องเดินไปนู่น
เออไปเลยเข้าไปนั่นน่ะตรงที่เขายืน
ตรงไหนวะ
นั่นน่ะสายตาข้างหน้ามึงอะ
ไม่มันรู้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่ไหม ไหน
เข้าเท่าไหร่ไม่รู้
เข้าไปเอาเข้าข้างในเหรออ๋อที่ถ่ายรูปอะเหรอ
เข้า
เราจะเข้าไปทำไมอะ
จะเข้าปะล่ะ
ไม่
แล้วมาเช็คอินก็พอแล้วเขาให้ถึงแล้วนะ
เนี่ยการหันลมการหันลม อุ้ย
เหมือนไม่เคยเห็นกันเนาะ
เรียกเกตใกล้ๆ ขึ้นมาทำไม
ว่าไปทะเลดีกว่า
เออ
เฮ้ย
ไม่ทันแล้ว
เอ้ยไปนี่ไปผู้เช้าพรุ่งนี้
ขากลับ
ไปขอไอ้นี่แล้วอะไรนะ
อะไรนะวัดอะไรนะ
วัดวัด เขาช่องแก้ว
เอา
นี่ไงเก็บนี้วะ
สตรอเบอรี่
เย็นดีวะเหี้ย
สตรอเบอรี่
มึงจะมาดูกังหันหมุนติ้วๆเนี่ยนะ
เอา เรามาเช็คอิน
นี่คือสิ่งที่เรามา ที่เราขึ้นยากลำบากมากมา เพื่อมาดูการหันลม แล้วก็สตรอเบอรี่
ที่นู่น
ต้นกล้วย
นู่นเข้า
แต่ถามว่าดีไหมว่ามันก็ได้นะ
ได้อะไรวะ
มันได้บรรยากาศอยู่นะ
เออว่ามันก็โอเคนะ ไม่ได้ขี้เกียจไม่น่าเกลียดอะไร ไอ้ตรงนี้เห็นน่าเป็นรถแบบว่าพาเที่ยวชมเว้ย
ที่พัก อบอุ่นเขาค้อ ทางขึ้น วิวดีมากที่นี่วิวดีมาก ไม่เชื่อดู เราเจอหมาสองตัวนั่งเฝ้าห้องอยู่
แต่คนไม่มี
เนี่ย ไอ้ควันนี่คือเขาเผาบางสิ่งบางอย่าง
เพื่ออะไรนี่
เป็นกระโปรง ไม่เคยดูดบุหรี่แต่หัดดูด
บางครั้งก็
พ่นควันโชว์พ่นควันโชว์กล้องหน่อยสิ แหมถ้าเป็นเขิน ทีเลหีเลียได้
เราบอกไม่เคย
เสียงมันดังหรือเปล่าไอ้บอย
ไอ้ที่นี่ตดดังกว่าอีกไอ้สัส
เขาไม่รู้หรอกว่าเราตด
กูตดแล้วมันก็วิ่งหนี เขาให้สูบใช่ไหม
ถูกให้หมดเขามีอย่างนี้ให้เนี่ยมึงคิดดูว่าได้ไม่ได้ หันโต๊ะเป็นคนสวยเลย บอกให้นะ อันเนี้ย มึงเห็นอันทำดีไหมสู้นี้ไม่ได้นะกูลองนั่งที่ทำงานกูอะ
อะไร
ของไม่แท้
ไอ้ของที่300-400ตัวอันเนี้ย สู้ตัว600นี่ไม่ได้ มันคนละเรื่อง
เราไม่เอาลำโพงมาวางข้างบน
ไม่เอามันดังไหมมันดังนี้
ยี่มอกมอกมอก
ของที่อะไรเขาเผา ดูดน้ำเหรอ8 อัน 300 เหรอ
คืออะไร
เป็นหยดน้ำลงมา
บอลไม่เข้าเฟซลุ่มเหรอ เข้าเฟซลุ่มไหม
ไม่
ใช่เบื้องหลัง ว่ามีฟ้าเนี่ย
นี่ไงเขามีไฟให้เว้ย ข้างล่างมีไฟทาง น่าจะกางเต็นท์อ่ะ
ยังไม่นอนเลยพี่
เขาตกใจเหรอ มาไว จากปทุมมานี่ไวจัด
เออเขา
เขาคงจะคิดว่าเราออกแต่เช้าแหละ
อ่าใช่เขาเที่ยวไปมา
เออ
มาถึง
ใหม่
ไม่แต่เช้าไงมันก็แบบไวเกินอย่างเงี้ย
บ่าย
อืม
แล้วแบบพี่จะไม่นอน
ก็บอกว่าสภาพอิดโรย
ถ้าบอกว่าอ๋อผมออกตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วครับถ้าตอนนั้นผมก็ยังไม่นอนกันเลย
สภาพอิดโรย
เจ็บตาจริงนะเว้ยผมบอกเลยจริง
โอ้ยพวกมึงมันอ่อนแอไอ้เหี้ย
แผลสัตว์หลับ
แต่กูไม่มีหลับในอ่ะ
ไม่มีเหรอจ่ายกลับมากูตกไม่ปวดเลยที่หายน็อกเอาน็อกเอา
นอนตอนคืน
แต่กลางวันคงไม่มีใครหลับหรอกมั้ง
เอ้
วันไหน
ยพูดอย่างนั้น
มี
มึงไงหลับหนัก
เพราะอะไรกูแค่พอเปิดตาคิดว่าเอ้ยเราจะไปเที่ยวไหนดีวะ แล้วไอ้เรามันหักพอดีกูเลยตกใจกูเลยลืมตาไอ้เหี้ยลืมเลยคนนี้คิดอะไรไปเมื่อกี้
เจอกูหักโค้งท้า ทำไมวะกูแค่อยู่ได้ไม่เห็นจำเป็นต้องตื่นมา
ไม่หลับไม่นอน <laughs> พอเขานอนหลับกันที่ห้องนี้ ไม่เอามาคุยโทรศัพท์อยู่ข้างนอก <laughs> มาคุยโทรศัพท์นั่งคุยอยู่ตรงเนี้ย
เอาพูดนอกเหรอ
กู
นั่ง
เออ
กลัวพวกมึงรำคาญไงกูนอนกูก็ตอนแรกกูก็นอนคุยข้างในแหละว่าเดินออกมาคุยข้างนอกดีกว่า
คุยตรงนี้ อึดมาก
เด็กน้อยไปไหนแล้ววะไม่ได้ดู
โอ้ยชิ ชิวๆชิวๆบรรยากาศชิวๆ
นี่ดังเหมือนกัน
ดังนะเว้ยทำเป็นเล่น
นี่ ดูเต็นท์หัวเห็ด
อันนั้นนอนได้เต็มที่สองคน
นะ
ใช่
ขาไม่ใหญ่
ไม่ได้
แน่นไป
สามมาได้
เสียง
แน่นไป
เสียงก็เป็นผัวเมีย
ครอบครัว เล็กๆน้อยๆนี่ข้างล่างก็กางเต็นท์
พ่อแม่ลูกลูกตัวเล็กหน่อยอะไรเงี้ย
เล็กเล็กดีถ้าพริกหนู
มึงแพ้มาอะไรเนี่ย ทั้งทริปเลย อาจจะเปิดเฉยๆก็ได้
อาจจะแพงเกินไป
ตรงนี้จะเห็นเขา
แต่ว่ากูตรงเราก็สวยนะ ตรงเราก็เห็นเยอะนะ